สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องยืมพระพ่อ
ยืมพระพ่อ
พักหลังๆมานี้นะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ส่งรูปพระมาให้เราดูทั้งในคอมเมนต์และใน inbox เป็นจำนวนมาก
ซึ่งภาพส่วนใหญ่ที่ส่งมานะคะ ก็คือมัวมาก มองไม่เห็นรายละเอียด มองไม่เห็นเนื้อพระ และบางรายนะคะ ก็คือมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่าเป็นพระอะไร
วันนี้นะคะพวกเราก็เลยจะมาแนะนำวิธีการถ่ายรูปนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะส่งรูปมาให้พวกเรา หรือว่าส่งรูปไปให้คนอื่นดูได้นะคะ ว่าเป็นพระแท้ไหมเป็นพระอะไรหรือนอกจากนี้นะคะ ทุกคนก็ยังสามารถส่งรูปพระไปที่สถาบันเพื่อตรวจได้ค่ะ
โดยอุปกรณ์ในวันนี้นะคะ มีเพียงแค่ 3 อย่างเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือเสื้อยืด1ตัว โทรศัพท์มือถือ และพระที่ทุกคนต้องการที่จะถ่ายนะคะ มือถือในวันนี้เนี่ยเราใช้เป็นมือถือ Oppo รุ่น A17K หรือเพื่อนๆสามารถใช้เป็นมือถือทั่วไปได้เลยนะคะ
ไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากวางเสื้อลงไปบนพื้นราบนะคะ ต่อมาก็พับเสื้อขึ้นมาเป็นสันค่ะ พยายามทำให้เสื้อชันขึ้นนะคะ เตรียมพระที่เราต้องการที่จะถ่ายนะคะ จากนั้นก็นำพระเนี่ยไปวางไว้ตรงที่เราพับขึ้นมาค่ะ เราจะใช้เสื้อยืดเป็นฉากหลังนะคะ แล้วก็นำโทรศัพท์มานะคะ เปิดกล้องถ่ายรูปหามุมที่เหมาะสมค่ะ เมื่อได้แล้วเราก็แตะไปที่รูปภาพนะคะ เพื่อทำการโฟกัส จากนั้นก็กดถ่ายรูปค่ะ มาดูขั้นตอนกันอีกครั้งนะคะ วางพระไว้ตั้งโทรศัพท์กดโฟกัสและกดถ่ายรูปค่ะ เราจะแนะนำให้ถ่ายทั้งหมด 6 ด้านนะคะ นั่นก็คือด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างซ้าย ข้างขวา แล้วก็จะเป็นมุมแหงนจากด้านล่าง และเป็นมุมแหงนจากด้านบนค่ะ อย่าลืมแตะหน้าจอเพื่อโฟกัสพระก่อนที่จะกดถ่ายทุกครั้งนะคะ ใครที่กลัวมือสั่นนะคะ ก็ให้วางมือไว้บนโต๊ะนะคะ จากนั้นค่อยแหงนโทรศัพท์เพื่อปรับองศาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ได้กันเลยค่ะ องค์นี้นะคะจะเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมหลวงปู่ลำภูปี 02 พิมพ์เส้นด้ายซุ้มขาดค่ะ ตำหนิแรกนะคะที่เราจะไปดูก็คือ รอยพิมพ์ตรงมุมนะคะ อันนี้ก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ต่อมาไปทางด้านซ้ายขององค์พระค่ะสำหรับพิมพ์นี้นะคะ เราจะมีเนื้อเกินอยู่บริเวณสันขอบด้านซ้าย แล้วก็จะมีเป็นเส้นนะคะ ที่อยู่ระหว่างกรอบซุ้มและขอบ อันนี้ก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณเขานะคะ เขาทางด้านซ้ายขององค์พระจะโค้งขึ้นเล็กน้อยค่ะ จากภาพนี้ก็มองเห็นได้ชัดเจนเหมือนกันค่ะ ไปต่อกันที่บริเวณซุ้มด้านล่างซ้ายมือนะคะ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์ที่ซุ้มขาดแบบนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นบริเวณเนื้อเกินที่อยู่ใต้ฐานนะคะ ข้อแนะนำนะคะก็คือในการถ่ายภาพเนี่ยเราควรจะหามุมแสงที่ทำให้เห็นความลึกตื้นของพระด้วยค่ะ ใครที่อยากดูตำหนิของพิมพ์นี้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูที่ช่องยืมพระพ่อของเราได้เลยนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นวิธีง่ายๆในการถ่ายรูปพระด้วยตัวเองค่ะ
ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ และคลิปหน้านะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการส่งรูปพระเพื่อนำไปตรวจสอบเบื้องต้นกับสถาบันกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะคะ
ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของพวกเรานะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ